ดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพามาทำดอกคำฝอยค่ะ อันนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรใส่นะคะ อันนี้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายธรรมดาค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะคะ แล้วแต่ชอบเลย เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ เราใช้ริบบิ้นค่ะ 8 เส้นนะคะ ยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ 10 เซนติเมตรนะคะ เอาเส้นที่คู่แรกออกมาค่ะ คู่แรกออกมาก่อน แล้วทีนี้เราก็มาคู่ที่สองค่ะ กบนะคะ กบคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามประกบคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่ลอดกลางค่ะ ลอดกลางคู่แรกค่ะ เสร็จแล้วคู่ที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ แล้วก็พับตามความถนัดได้เลยค่ะ ดึงให้กระชับกลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทีนี้เราจะทำคู่ข้างบนนี้ก่อนนะคะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ค่ะ ในการประคองยกขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วเราก็มาจัดอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ คู่ที่สองค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ในการประคองค่ะ ให้น้องอยู่คู่กันแบบนี้ค่ะ สมานกันแบบนี้นะคะ คู่ที่สามค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายหาตัวเองลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองเหมือนเคยค่ะ คู่ที่สี่ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอด ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ลองทำเส้นเดียวดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถนัดทำสองเส้นนะ ลองทำเส้นเดียวดูก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดแต่งกลีบค่ะ จัดแต่งกลีบนี้ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะให้อยู่ประมาณไหนนะคะ ให้มันมาในรูปแบบลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทำเส้นข้างบนค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายเข้าหาตัวเองค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ ใต้กลีบสีขาวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นน้องออกมาข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ในการประคองค่ะ ประคองน้องมาให้มาเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ ให้อยู่ลักษณะนี้ ให้เกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ในการประคองแล้วก็ดึงค่ะ ให้น้องอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดใต้กลีบสีขาวค่ะ ใช้นิ้วชี้ในการประคองค่ะ ให้ริบบิ้นมาเกี่ยวอยู่กับปลายริบบิ้นสีขาวค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่คู่ที่สามค่ะ จับริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดเข้าใต้กลีบสีขาวค่ะ ใช้มือนิ้วชี้ประคองค่ะ ให้น้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงปลายริบบิ้นตรงที่เราเสียบตรงนี้ค่ะ คู่ที่สี่ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดใต้กลีบสีขาวค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ในการประคองค่ะ น้องให้มาเกี่ยวตรงนี้ค่ะ ทีนี้กลีบตรงนี้ค่ะ เรามาจัดแต่งตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะว่าต้องการแบบแน่นหรือแบบฟูนะคะ ตามความต้องการตามความชอบของแต่ละคนเลย จะได้มาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านเราจะตัดริบบิ้นตัวนี้ทิ้งค่ะ ตัวสั้น ตัดให้เหลือ1 มิลนะคะ พี่พรจะตัดให้เหลือ1 มิล อันนี้ค่ะ มันจะได้มองเห็นชัดเวลาที่เราสอดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะจับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะ สอดค่ะ สอดบนริบบิ้นที่เราตัดเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเราตัดให้แบบนี้นะ ให้มันเหลือ1 มิลค่ะ มันจะมองเห็นง่ายค่ะ จะสอดง่ายขึ้นเนาะ แบบนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะ จับริบบิ้นเข้าหาตัวเองค่ะ สอดค่ะ ที่สามค่ะ จับริบบิ้นค่ะ เข้าหาตัวเองแล้วก็สอด สอดบนปลายริบบิ้นที่เราตัดเมื่อกี้ค่ะ มาลักษณะนี้ค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ พับตัวนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ทีนี้เราจะตัดแต่งกลีบค่ะกลับด้านค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ จะเอา ดอกใหญ่ขนาดไหนก็ได้ค่ะ นี้ตามความชอบเลยของพี่พรจะเอาดอกประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาตัดแต่งกลีบแล้วแต่จะตัดค่ะ จะตัดแบบนี้ก็ได้ หรือจะตัดแบบไหนก็ได้พี่พรจะตัดลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกคำฝอยนะคะ ถ้าเพื่อนที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ